สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสำหรับวันนี้พามาที่ตำบลเชียงดาอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาทำอทรนะครับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดหญ้าตัดต้นไม้บริเวณสอง ข้างทางนะครับ ที่บ้านเหล่าม่วงนะครับตำบลเชียงดา อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่31กรกฎาคม 2568 นะครับ มีทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ในตำบลเชียงดามาร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ นำโดยท่านนายก มโนพันดงนะครับ นายกอบตเชียงดานะครับ เพื่อพัฒนาหมู่บ้าน ให้น่าอยู่ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ